สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงครับ ก็มาพักค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ที่บ้านพี่เล็กขนำพี่เล็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับ นี่ก็เป็นสมาชิกร่วมทริปนะครับ ก็ทางเข้าของขนำพี่เล็กเนี่ยต้องเดินเข้ามาในสวนลึกหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ห่างไกลจากบริเวณที่จะมีโฮมสเตย์เยอะๆข้างล่าง ตรงนี้ก็จะดูร่มรื่นกว่า ดูเป็นแบบยังธรรมชาติเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นทางที่เขาชาวบ้านทำเอาไว้ ก็เวลาสัญจรเนี่ยชาวบ้านจะใช้มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากด้วยนะครับ เพราะว่าทางเนี่ยจะเป็นเขา จะเป็นเขาเยอะเลย จะเป็นแบบเนินอะเนินเนินขึ้นลง ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็อาจจะลำบากนิดนึง ก็สองข้างทางก็เป็นสวนผสมบ้างนะครับ สวนมังคุด สวนทุเรียน สวนผลไม้นะครับ เป็นสวนผสม แล้วก็เป็นป่าบ้างนะครับ ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้จะเป็นเอ่อมันเหมือนเป็นเป็นลำธารเป็นคลองอะไรอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ จะได้ยินเสียง ถ้าได้ยินนะ ได้ยินเสียงน้ำ แล้วก็ด้านไกลๆนู่น ตรงนู้นเป็นเขานะครับ เป็นเขาหลวงนะครับ ถ้าเห็นนะครับ ข้างหลังผมก็เป็นยอดเขาหลวงนะครับ ก็เนี่ยครับ kiriwong ก็จะอยู่บริเวณของเขาหลวง เดี๋ยวเราเดินกลับกัน คือรถที่จะมารับเนี่ยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็พวกเรามากันหลายคนก็ต้องผลัดผลัดกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างนี้เราก็เดินไปพลาง รอรถมารับ อยู่ตรงนี้มุมตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่วิวสวยครับ ระหว่างเดิน ระหว่างเดินกลับ ทางเดินกลับเราก็จะเห็นธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะครับ แล้วก็ด้านไกลๆนู้นก็เป็นเขานะครับ เนี่ยครับทางเดิน ดูธรรมชาติได้ครับสำรวจธรรมชาติ นี่เป็นเขาแบบนี้ครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็อยู่กับธรรมชาติครับ ธรรมชาติเยอะ ยังแบบเป็น ป่าเป็น ลำธารเป็นอะไร คือได้มาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ มาเที่ยวที่นี่ ตรงนี้คือ อะไรครับ
อ่ะ
ผีเห็นอะไรครับ
เห็นเขาสลับซับซ้อน
เป็นเข้าแบบซ้อนๆกันอยู่นะ
เนี่ย
ซึ่งฝาข้าววันนี้นี่ลบตรงลบไหม
นะ
ฝาวันนี้ข้าวนี่ ลบไหมลบลบหมากไหม
ลบมาไป
คือว่า
เราใส่อันเดอร์
คือไม่ไม่คือว่าไม่เอาฝาแบบ
อ๋อ
เอานะ
เอากันไหม
ก็เอาแต่นิดเดียว
เอาหมดอะ
อ๋อ
ไม่ไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ อันนี้ก็เข้าเหมือนกัน ใช่ไหมพี่เอ็ม ช็อตไหนเดียว ไม่มี
อยู่ใน
ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงบ้างพี่ชาญ
ชิวดี สดชื่น
ถ้ามีบ้านบนนี้สักหลังนี่ผันพื้มั้ง
โอ้สบายเลยไหม
คืนนี้ทำโฮมสเตย์ไหม
อาจจะทำแบบนี้แหละถ้าทำนะ คงไม่เชิงทำหรอกอาจจะแบบ เพื่อนฝูง
อืม
ง่ายมาเที่ยวๆ คงไม่ได้ธุรกิจอะ
อืมทำส่วนว่านะ
เออ ถ้าทำถ้าทำได้ที่สุดที่จะเราทำอย่างนี้เดี๋ยวต้องสนุก
มีเสียงคนแล่นน้ำอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ทำเรื่องความคิดขึ้น
มีนุ่น นุ่นคอนกรีตแต่ว่า วิ่งได้แต่รถมอเตอร์ไซค์
อืม
ทางมันชัน นี่มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ น่าขึ้นเขาหลวงสักทีนะ พี่ชานเคยขึ้นไหม
ไม่เคย เดินแต่เข้าบ้านเพื่อนเข้าเช่าบ้านเลย
อะไร
สุดท้ายเคยเดิน
ว่าดูแล้วเขาหลวงนี่นะโหด คือมันเป็นป่าไงมันต้องแบบ
อืมถึงฟ้ามันความ
มี มันต้องมีทักษะการใช้ชีวิตในป่า ผมว่านะ
ถ้าไปกับเขาว่าไม่ซื้อหรอกเราเดินอย่างเดียว แต่ว่าทีนี้ส่วนมากมันจะไม่มีลูกหาบไหมก็จะแบ่งน้ำหนักกันมัน กล้องกล่องกลางอะไรแบบเนี้ย
อืม นอนกลางป่าเพราะว่าเขาใช้ไอ้นั่นใช้เปลแบบฟลายชีต
เออใช่ส่วนมากใช้เปลเพราะบางทีมันไม่มีพื้นที่กลางเต็นท์ ซึ่งเปลมันง่ายกว่า สะดวก พื้นที่มันได้มากบางทีพื้นที่กลางเต็นท์มันต้องใช้ เปลมันซ้อนกันได้แล้ว
ทางชันนี่ ลงก็ต้องรองเท้าต้องเบรกดีๆ
ครับ